โอ้โห
ลูกโป่ง
ลูกโป่งสวย อ่ะน้องอเมเลียบอกคะ
ชื่อจะสวย
วันนี้
เห็นนี้
น้อง
กอง
อามิเลีย
แม่ไม่เมีย
ครบรอบ
ก็ยอก
ยี่สิบ
ที่สิบ
สาม
สาม
เดือน
เดือน
แล้วค่ะ
ค่ะ
เย้
เก่งมากอ่ะปรบมือเลย
ตบมือหน่อยค่ะ เร็ว
อ้าว ทำน้ำบุญไง ก็มาบุญไง
อ้าว อ้าวฟัง
ไป
ๆอุ้ยระวังโดนระวังแตกใส่หน้าน้องลูก ค่อยๆอะลูก
ฟัง
โป่ง โป่งมาอีกใบแล้ว
มามา
จ๋า ให้มาม่าเหรอคะ ขอบคุณค่ะ
เพียวปล่อยนะ เพียวปล่อยนะครับ ทำไง หนึ่ง
สี่สอง
สอง
สอง
สาม
สาม เอา
อุ้ย อุ้ย
เอา
ไอ้จุยมุย
มามา
ไอ้ตุยมุยพี่โยเนี่ย
แม่ไม่
อ่าอย่าตุยมุยพี่โยยี่สิบสามเดือนแล้วเนี่ยเดือนหน้าเดือนหน้าก็สองขวบแล้วใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
โอ
ไม่ใช่
้ ใช่ค่ะ
เด็ก อ่ะค่ะ
โอ้ค่ะอ๋อน่ารักจังเลยค่ะ
ผู้ผู้ยุผู้
น่ารัก ปล่อยเปล่าเหรอคะ
เบา
กลัวกลัวทำไงคะกลัวตกใจ ตกใจทำไงคะ ตกใจ โอเคค่ะ มาเอาพี่ก่อน พี่ก่อน นะ อุ้ยจะแตก
อ้าว จะแตกไหมอะครับ
ไม่แตกครับ พี่เลียวก็มัดนี่
อ่ะ
นี่เห็นไหมของพี่เลียวยังหวานกว่าของหนูอีกนี่หืม
ดู
มามามา
เอา อะไรอ่ะ
มาม่าไม่เอาค่ะ
มันติดขาแล้วอาเมียจ๋าเอาออกไม่ได้แล้วค่ะ เอาออกไม่ได้แล้วอุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยอะไรเนี่ย
เดี๋ยวน้องกลัว ทำให้น้องกลัวหนูอ่ะ
ไม่เอามาไป ไป ดังเด้งดังเด้ง เอาเอาน้องเมียใส่สองข้างไหมคะ ใส่สองข้างไหม
อะไรอะคะ อ้าว
นี่ค่ะลูก
อะไรอะลูก โอ้ยไม่ให้พี่ไปเหรอ
แม่ครับแม่จะทำอะไรให้ลูกทานเนาะตอนแม่ไป
ค่ะ ก็แม่ก็บอกว่าให้หนูไปกับแม่หนูก็ไม่ไปอะฮะ
งั้นลูกเอาเป็นครัวซองก็ได้ครับ
น่ะ
ครัวซองกับไข่
ไข่ไข่ออมเล็ตหรือไข่ดาว
ไข่ดาวครับ
ไข่ดาว
Dada.
แล้วมีเบคอนมีเบคอน
ไข่ดาว
Dada yo.
ด้วยไหมครับแม่
ไข่
Dada.
ไข่ดาวลีโอ
ไข่ดาวค่ะไข่ดาว
พี่ลีโอชอบทานไข่ดาวใช่ไหมคะไข่ดาวลีโออายะลูกเมื่อกี้หนูทำเบคอนเดี๋ยวแม่ไปดูว่ามีหรือเปล่าถ้ามีเอาด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วแม่มีเบคอนด้วยไหมครับ เอาด้วยครับ เอาเถอะพี่ร้อนแล้วนี่
พี่ลีโอร้อนแล้ว อุ้ย
Now yo.
ร้อน
ร้อน
Yo.
ร้อนค่ะพี่เล่นกับหนูร้อนแล้วนี่เดี๋ยวลูก
อ๋อ
Yo.
ครับ
No.
ไปลูกไปเดี๋ยวแม่ไปทำครัวซองให้พี่ลีโอก่อนไป
I.
ค่ะ
E.
Just remove that Nazi thing and the Ukraine, that is not the case. That's not the reality. Therefore,
Go.
แล้ว
Ow.
นะครับ
Ow.
พี่ลีโอขึ้นมาแล้ว
ไหน
นี่ค่ะแม่นุชทำ <laughs> ถือไปด้วยถ่ายน้องไปอามิเลียไปด้วย
ไหน
สรุปทำไก่ให้พี่ชายค่ะน่องไก่เฟรนช์ฟราย
อือหือ
มีครัวซองข้าวค่ะ
อือหือ
No, no,
พี่ชาย
no, C, D, D, C, no, B, B.
อร่อยไหมคะ
ไหนครับ
อ่าน้องอามิเลียระวังตกค่ะลูกระวังหล่นค่ะ
นะครับ
ครับ
ลูกทานข้าวเสร็จแล้วไปเอาน้องไปเดินเล่นข้างนอกไหมครับ
เออแม่ไปตอนเที่ยงตอนนี้สิบโมงเอาได้ลูกวันนี้อากาศดีงั้นไป
อืม
อืม นะคะ อ่ะพี่ลีโอมาแล้ว รองเท้าใครรองเท้าพี่ลีโอเหรอ
อือฮึ
อือฮึ
พี่ว่าเอาลูกโป่งไปเล่นด้วย
อ่ะพี่ลีโอลูกโป่งไปด้วยลูก ไปแค่รอบๆบ้านนะครับลูก โอ้โห
อืมไป อืมอืม น้องมันลื่นค่ะน้องค่อยๆ มาด้วยนี่ ลูกโป่งพี่โอใส่น้ำด้วยค่ะเมียเอาพี่โอตั้งกล้องไว้ดูนะ ไป อืม อืม
No.
อ่ะ
No.
เห็นไหม นี่ดูพี่โอตั้งกล้องไว้นี่ อ่ะปึ๊บ ชุบ โอ้ย โอ้ย ไอ้เจ้าหลุด ไหว น้อง อุ้ยหมวกหลุดอะไรหลุดหมดแล้วเนี่ยหืม น้องเมียจ๋าหนูเอาหมวกเอาหูฟังออกแบบนี้ต้องกลับบ้านนะคะ กลับบ้านไหม อ่า เดี๋ยวพี่โอกลับบ้านเราก็ไปทำอะไรอะคะไปหามาม่าใช่ไหมคะ แล้วหนูไปทานอะไรกับมาม่าเนี่ยข้างนอกเนี่ยฮะ
No.
อืมข้างนอกค่ะหนูจะไปทานอะไรข้างนอกกับมาม่าป๊าป๊าคะ
No.
อ๋อเหรอคะ
Mama.
อืม
No.
หนูไปกับใครบ้างคะไปกับป๊าป๊า มาม่า
Papa. Mama.
แล้วก็น้องอามิเลียค่ะ
Mama.
ค่ะ โอ
Ka.
้ อากาศวันนี้ก็ดีนะครับไม่หนาวเลยเก้าองศา แต่ตอนเนี้ย หนูหนักอะ หนักเยอะอะ ไป เข้าบ้านดีกว่าพี่ว่า เออ ไงคะบรรยากาศดีไหมคะ สดชื่นไหมคะไหนอาเมียจ๋าดูอาเมีย ไหน <sighs> น้องแยงสูดหายใจไม่ได้อุ้ย หนักอะหนูหนักอะหนูเดินไหมคะลูกเดินไหมโอ้เดินหนูเก็บมา อึ๊บ ไหน เดี๋ยวให้พี่โอเอากล้องไปเอากล้องไปตั้งก่อนนะคะ เอากล้องไปตั้งตรงนู้นก่อนนะน้องเมียอยู่อยู่ตรงนี้ก่อนนะคะโอเคไหม โอเค เนาะ กล้องอยู่นู่น กล้องอยู่นู่นนะกล้องอยู่เอาบายบาย เอาบายบายไป เอากล้องก่อนค่ะฮีกลุบกลุบ ฮีกลุบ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  มา ร้อนแล้วค่ะลูก ใช่ไหม มา เอ่ออุ้ยแขนหาย น้องไม่ได้แขนหลุด เอา อ่าไม่ใช่แบบนี้แล้วค่ะ อ่ะถอดกันแล้ว อ่ะพี่โอขอถอดนะพี่โอร้อน ใหญ่เป็นเนี่ย อุ้ยกางเกงเปียกกางเกงเปียก มามาใส่แขนดีๆเลย ใส่แขนดีๆเลยอาจารย์ อ่ะ
ปล่อย
ค่ะอาเมียจ๋า มาม่า ได้ยินเสียงมาม่าไหม โอ้มาม่ามาแล้ว
กลับมากันแล้วเหรอคะ
ค่ะ
ไปเดินที่ไหนกันมาลูก
รอบบ้านครับรอบหมู่บ้าน
อะ พี่ชายพี่ชายตั้งกล้องทำวิดีโอด้วยเนี่ยฮะ
น่ะ
อืมโอ้โอ้ย น้องไม่เรียกมาหาแม่ค่ะมาใส่เสื้ออีกแล้วอาบน้ำไหมคะ อาบน้ำ อาบน้ำ เดี๋ยวแม่นุชพาน้องอเมเลียไปอาบน้ำก่อนค่ะแล้วก็เดี๋ยวแต่งตัวออกไปทานข้าวข้างนอกกันค่ะ ปล่อยปล่อยค่ะ
ค่ะ
ปล่อยค่ะ
เฮ้ย
ไหน ไหนเจอไหม
ตัว
เจอไหมอยู่ไหน
ไหน
อยู่ไหนคะ ยายเชียงอยู่ไหน อ้าวหายไปไหนละ อืมไป หนูไปอาบน้ำก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะมาบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ อาจุบยังอุ๊บใส่ ใส่ไง อุ๊บ อุ๊บอ่ะอุ๊บสวัสดีสวยๆค่ะสวัสดีสวยๆค่ะ ไปอาบน้ำค่ะลูกไป
ตู
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ไปค่ะเดี๋ยวแม่นุชพาลูกสาวไปอาบน้ำแล้วค่ะอึ๊บอึ๊บไป
ดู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  ดู
อ่ะมาให้ป๊าป๊าอ่ะป๊าป๊าอ่ะให้ป๊าป๊าลูก
Merci, mon amour.
มาค่ะมามัดผมก่อนค่ะ อึ๊บเดี๋ยวเอากางเกงขึ้นดีๆ หาวหาวปิดปากปิดปาก <laughs> เอ้ยมาแม่มัดผมให้ค่ะไหนกิฟอยู่ไหนคะกิฟอยู่ไหนเอ่ย
เด
มาให้แม่ขอบคุณค่ะ
เด
กิฟ ขอบคุณค่ะ แล้ววันนี้น้องอเมเลียจะสั่งอะไรทานเอ่ย อ่ะเอาศีรษะขึ้นมาดีๆลูกเร็วเดี๋ยวป๊าป๊ารออยู่รีบไปกันแล้วค่ะ พี่ลีโอทานอิ่มไปแล้ว
นี่เบอร์
อิ่มไปแล้ว อือหือ มา อู้เดี๋ยววันนี้ออกไปทานข้าวข้างนอกแล้วก็เพื่อนคุรีจะไปด้วยค่ะ ใช่ไหมลิลิชาวไปด้วยใช่ไหมคะ อืม เดี๋ยวไปเจอลุงลิชาวนะ ติดกิฟ
อือหือ
อือหือ ติดกิฟด้วยแล้วสวยเลย เดี๋ยวนี้ให้มัดผมแล้วค่ะ
ฮ่าฮ่า
อ่ะค่ะ อ่ะ อ่ะ ดูสิ ไหนส่งจูบก่อน ส่งจูบก่อนไปค่ะ หนูไปแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาคุยกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปที่ร้านอาหารแล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยวตอนกลับมาค่อยมาคุยกันอีกทีค่ะ
คอย
คุย
คอย
หนู
หนู
ไป
พาย
ทาน
ทาน
อาหาร
อาหาร
ก่อน
จง
นะคะ
ค่ะค่ะ
บ๊ายบายค่ะ <laughs> ไปค่ะ
I hope you don't mind if I say that I love you. 'Cause there's so many ways that I want to carve out our names, board a last minute plane, just us two. We can chase the sun as it sets in the mountains, find luck like a bet in Greek fountains, or lay lazy in bed with your head on my chest. I hope you don't mind if I say that I love you. Every day another I do. 'Cause you know I.